ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีธนู นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่ 20 ธันวาคมต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยก็คือพูดง่ายๆคือตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 อังคารที่ 15 เลย 2 วันนี้นะครับมีโอกาสจะมีอินคัมมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับแล้วก็การงานนั้นก็ยังดีไปจนถึงวันพฤหัสที่ 17 นะครับ อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูให้ชัดๆแบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านี้นะครับคุณมีโอกาสจะได้เดินทางด้วยนะครับในวันเสาร์ที่ 19 นะครับเสาร์ที่ 19 ชาวลัคนาธนูมีโอกาสเดินทางหรืออาจจะต้องเดินทางเพราะเรื่องของงานก็ได้ นะครับสัปดาห์หน้านี้ดาวการงานนั้นส่งผลชัดเจนเพราะว่าดาวการงานโคจรมาทับลัคนาราศีธนู อยู่กับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งมันก็หมายถึงการเดินทางอยู่แล้ว ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูเองก็โคจรไปอยู่ในภพการเงินอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แปลความหมายได้ง่ายๆว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะขยับดีขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนหรือมีโอกาสที่จะได้รับผลจากการเดินทางก็เป็นไปได้เช่นกัน แล้ววันที่ถือว่าโชคดีในการติดต่อเรื่องของงานที่สุดนั่นก็คือวันอังคารที่ 15 แล้วก็วันพฤหัสที่ 17 2 วันนี้เป็น 2 วันที่ top form เลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ติดต่ออะไรก็จะได้ผล ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก นี่ยังรวมความไปถึงนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ใครที่มีการพูดคุยการงานอะไรไว้ก่อนหน้านี้ คิดว่าน่าจะได้สรุปเป็นเรื่องเป็นราวในวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 15 แล้วก็วันพฤหัสที่ 17 เป็นแน่แท้นะครับ ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าดาวการเงินนะครับ โคจรในทางที่ดี แสดงว่าจะมีอินคัมที่ดีเข้ามา แต่ก็จะมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางอยู่เหมือนกันในช่วงวันศุกร์ที่ 18 ศุกร์ที่ 18 ชาวลัคนาธนูต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายที่มันนอกเหนือจากที่คุณเองตั้งไว้ นะครับ คือคุณอาจจะคิดไว้จำนวนหนึ่ง แต่ว่ามันจะต้องมีรายจ่ายอะไรออกไปมากกว่าที่คุณแพลนไว้ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรนะครับ สุขภาพร่างกายสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจแล้วก็โรคภูมิแพ้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกกับชาวลัคนาธนูแบบนี้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับ คุณจะเนื้อหอมอย่างมากทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงวัน อังคารที่ 15 และพุธที่ 16 2 วันนี้นะครับเหมือนกับจะมีโชคดีในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจกันก็ได้ หรือใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว อาจจะได้รับของขวัญของฝากหรืออะไรดีๆ จากคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ ฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีธนู ช่วงที่ดาวความรักมันเดินมาทับตำแหน่งดวงของคุณนั้น คู่ครองจะเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษ ไปไหนมันก็อยากจะรู้ไปหมดว่าทำอะไรบ้างวะวันหนึ่งเนี่ยอยากจะรู้ไปหมดเลย <laughs> นะครับ แต่ดาวศุกร์เป็นวินาศ ดาวศุกร์จริงๆแล้วมันก็เป็นดาวความรักตัวหนึ่งแหละ มันไปเดินโคจรเป็นวินาศแล้วก็ไปเล็งกับดาวราหู ธนูก็ออกจะหื่นๆหน่อยนะครับ <laughs> ในช่วงสัปดาห์หน้านี้หื่นๆหน่อยขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล